ต่อไปนะครับเราจะไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ระทึกนะครับเนื่องจากว่ามีนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันนะครับได้กระโดดลงจากเรือในช่วงกลางคืนนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันนั้นมีคลื่นลมแรงนะครับทำให้เจ้าหน้าที่ตามหาตัวยังไม่เจอครับ นาวาเอกณัฐพลสินภูลผล รองผอสรชลจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับได้รับแจ้งจากบริษัทท่าเรือสากลราชาเฟอร์รี่จำกัดมหาชน เขาได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุนักท่องเที่ยวชายชาวต่างชาติได้กระโดดจากเรือเฟอร์รี่ราชา แปด จมหายไปในทะเลโดยขอกำลังสนับสนุนเพื่อค้นหาตัวนักท่องเที่ยวรายดังกล่าวสำหรับเรือราชาเฟอร์รี่ลำดังกล่าวนะครับได้ออกจากท่าเทียบเรืออำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกามุ่งหน้าไปยังท่าเทียบเรือของบริษัทราชาเฟอร์รี่ที่อำเภอดอนสักระหว่างที่เรือกำลังมุ่งหน้าไปยังจุดหมายที่อำเภอดอนสักได้ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับผู้โดยสารบนเรือได้ร้องตะโกนว่ามีคนกระโดดลงจากเรือเฟอร์รี่จากนั้นนะครับกัปตันเรือเฟอร์รี่ราชา แปด ซึ่งระหว่างนั้นเรือใช้ความเร็วที่ แปด นอตกัปตันจึงได้ตีวงเลี้ยวกลับเพื่อค้นหานักท่องเที่ยวที่กระโดดลงมีคลื่นลมในทะเลมีกำลังแรงห่างจากฝั่งทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับจากการตรวจสอบกระเป๋าของนักท่องเที่ยวรายดังกล่าวนะครับทราบชื่อว่านายฟลอเรียน สตอสอายุ สามสิบห้า ปีชายสัญชาติเยอรมันเจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานในการค้นหาเจ้าหน้าที่ได้ใช้โปรแกรมคำนวณเส้นทางจากการคาดการณ์นักท่องเที่ยวจะลอยออกไปโดยมีทิศทางการลอยตัวไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ห่างจากเกาะพะงันระยะทางประมาณ หกจุดหนึ่งเก้า ไมล์ทะเลจากการค้นหาในทะเลท่ามกลางความมืดและคลื่นลมในทะเลมีกำลังแรงทางเจ้าหน้าที่ต้องยุติการค้นหานะครับ <coughs> ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์คือวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็จะสนธิกำลังออกการค้นหานายฟลอเรียน สตอสนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันอีกครั้งหนึ่งสำหรับสาเหตุของการที่นักท่องเที่ยวรายนี้กระโดดจากเรือเฟอร์รี่ยังไม่มีใครทราบครับ